นี่จ้าพี่น้องเห็ดฟางเนาะ เห็ดฟางที่เราเพาะไว้เนาะจ้ะเนาะกำลังขึ้นจ้ะนี่ ตะมุติมิดีจ้ะนี่ นี่เนาะ นี่สิพาไปเบิ่งข้างผุนเนาะจ้ะ นี่ที่เราเพาะไว้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้น่ะจะดอกใหญ่เนาะ ดอกน้อยๆกำลังขึ้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เราก็จะเพาะไว้ตามฟางเนาะจ้ะซื้อเชื้อเห็ดมาก็เพาะเนาะ นี่จ้ะมันก็จะขึ้นตุมุติมิอย่างนี้จ้ะนี่ นี่ นู่นดอกใหญ่เนาะจ้ะ เบิ่งนะพี่น้อง แมงก็ออกแหงขวยใหญ่จ้ะนี่ นี่เนาะจ้ะ
อืม มามันคือเลยคุณ
อืมมันขึ้นเป็นเกิดเลยเนาะ
คุณ
นี่ เก็บบ่
เก็บ กินหมกปลาคือกินป่นเห็ด
กินปนเห็ด
นะ
นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บให้ดูเนาะ
เอามีดเอามีดบ่ปลาเอา เอามีดบ่
บอบอ นี่พี่น้องเบิ่ง ปาดเนาะ มันดอกใหญ่จ้ะพี่น้องเบิ่งเลยพี่ นี่ นี่เนาะจ้ะ นี่ ส่ำนี้ก็จะเอาเด้อจ้ะ <coughs> อันนี้ก็สิฝังไว้ก่อนเนาะให้มันขึ้นใหม่เนาะอันนี้ยังบ่ทันใหญ่ นี่มาเบิ่งจุ่มนี่ นี่จ้ะ
เห็ดปลาแล้วนี่ล่ะ
นี่พี่น้อง
ปลาดอกไงมัน
ปาดเบิ่งจุ่มนี่เนาะ เบิ่งจุ่มนี่เด้อนี่ พอสุก
ปลาแล้วจะดอกไงกัน
เอาไปทาง จุ่มนี่แหละเนาะพี่น้อง อืม
ว้ายนี่สองตรงนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาว อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ
นี่
เอามารวมกัน นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้าเดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะจ้ะทางพุ่นเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็เก็บเนาะ ดอกใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะนี่เบิ่งแน่นี่มันอยู่ใต้เฟืองเนาะอันนี้ พี่จ้ะ ดอกใหญ่มากๆจ้า วันนี้เราก็สิได้แกงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะกับการเพาะเห็ดจ้ะ เพาะเห็ดฟางเนาะ ซึ่งเราก็ทำเองจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เราก็ทำ ทำฟาร์มเองจ้ะ ทำเล็กๆเนาะจ้ะเนาะพอได้กินเนาะ นี่สวยมากจ้ะพี่น้อง ดูดอกนี้ค่ะเห็ดฟางเนาะสวยจริงๆจ้ะตะมุติมิดีจ้าพี่น้อง นี่จ้าสวัสดีจ้า